สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์นะครับ วันนี้เอาคันนี้มา รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้หล่อจริงนะครับ นะติดจองหลุดจองไปหลายรอบแล้วนะครับ เจ้าของนั้นก็จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่าน นะครับ วันนี้เอามารีวิวกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ อี นะครับ อ่าเป็น E Plus นะครับ แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เป็นสีขาว Prerunner Smart Cab รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์หกหมื่นกว่ากิโลนะครับ ปี สิบเจ็ด ไมล์หกหมื่นนะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหานะรถตัวรถกระบะ นะครับ ที่เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ สีขาว Smart Cab Prerunner นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์เลยต้องบอกว่าคันนี้หล่อจริงนะครับ จริงๆมันอยู่ใต้ตึกไงมันเลื่อนยากก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ วันนี้เขาขยับออกมาอยู่ด้านนอกแล้ว ก็เลยเอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับ คือเดิมผมเช็คกับ Toyota มานะ Toyota Leasing เหมือนรถตัวนี้มันจะเป็นรุ่น สองจุดสี่ E Plus นะที่มันเป็นตัว standard นะครับ มันจะมีรุ่นเดียวที่เป็นขับสี่นะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ราคา ห้าเก้าห้า นะครับ สวยๆเลยตัวนี้ เป็นสีขาวธรรมดานะครับ แต่ไฟหน้าก็จะประกอบไปด้วยไฟโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light อะไรให้ครบๆเลย มันคือไฟเหมือนตัวของตัวตัว Revo ที่เป็นตัว G อ่ะนะครับ ไฟมันจะเป็นโปรเจคเตอร์เต็มระบบนะครับ เป็นลูกแก้ว แล้วก็ข้างบนนี้เป็น Daytime นะครับ คันนี้ต้องบอกว่ารถเดิมสนิทเลยนะครับ เป็นรถ เอ่อ เป็นรถบุคคลนะครับ แต่บริษัทไปประมูลเข้ามานะ คันนี้ก็จะได้ล้อไปด้วยนะครับ ได้เป็นล้อของเลนโซ่นะครับ เป็นล้อของเลนโซ่ ยางก็เป็นยางของฮันกุ๊กนะครับ เป็นแม็กลายแบบว่า เขาเรียกลูกโม่นะครับ สวยๆนะครับ ดอกยางก็ทุ่มๆเลยข้างในตีปิงเต็มเลย นะครับ ถ่วงล้อทำอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็อัปเกรดกระบอกโช้คนะครับ เปลี่ยนใหม่ นะครับ เพราะว่ายกรถขึ้นเนาะ นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ อัปเกรดกระบอกโช้คใหม่ นะครับ ใครได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ กับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์หล่อๆนะครับ รถเดิมทั้งคันไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักเลยนะครับ ผมจำได้เลยนะว่ารถรถคันนี้เข้ามาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เรามาล้างแล้วก็มาบิ้วดูดฝุ่นฉีดฆ่าเชื้ออะไรให้เท่านั้นเอง นะครับ ใครที่อยากหารถที่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ไว้ใช้งานวิ่งเข้าสวนเข้าไร่นะครับ หรือเอาไว้เที่ยวแคมปิ้งกับเพื่อนๆนะครับ คันนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียว นะครับ และที่สำคัญคือฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับ ตัวนี้ นะครับ สีมันอาจจะไม่ค่อยสว่าง เพราะว่ามันย้อนแสงนะ ตะวันมันส่องมาทางนี้นะครับ นี่นะยางก็เหมือนกันสี่เส้นนะครับ เป็นดิสเบรกคู่หน้า นะครับ กับบันไดด้านข้างนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ เดิมๆนะครับ โป่งล้อเดิมๆ โลโก้ครบทุกจุด กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับ นี่นะ มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ฟิล์มมันก็เหมือนคล้ายๆประหลอดใหม่ เพราะว่ามันสะท้อนออก นะครับ กระจกก็ Toyota แท้นะครับ มือเปิดโครเมียมนะครับ คันนี้สวยจริงๆนะ ราคา ห้าเก้าห้า สำหรับใครที่อยากได้รถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ คันนี้แหละตอบโจทย์นะครับ เป็นตัวแคป นะครับ เดิมๆเนี่ย รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักเลยนะครับ เนื้อสีนี่ต้องบอกว่า เดิมทั้งคัน นะครับ เป็นสี่คูณสี่นะครับ น่าสนใจ น่าใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ยางก็เป็นแบบยางออฟโรดเลยนะครับ พร้อม พร้อมใช้งานนะครับ ไปได้ทุกที่เลย นะครับ ชุดท่อไอเสียก็เป็นของเดิมนะครับ ตัวนี้ไม่ได้มีการดัดแปลงแต่อย่างใดนะ ตัวเครื่องยนต์ท่อไอเสียเดิม รถคันนี้ที่จะได้ไปก็คือช็อคอัพใหม่สี่ต้นนะครับ พร้อมคอยสปริงแล้วก็ล้อแม็ก นะครับ สวยมากนะครับ สีขาวไฟเบรกดวงที่สามมีให้นะครับ เบ้ามือเปิดนะครับ เป็นโครเมียมแล้วก็มีกล้องถอยหลังให้ด้วยตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างนะครับ ที่บอกว่าเขาอัปเกรดมาเนี่ย อัปเกรดโช้คอัพมาใส่สลับเป็นแบบ ซ้ายขวานะครับ นี่เลย นะครับ ตัวรถไม่ได้มีแบบจอดแช่น้ำอะไรนะ เพราะว่าไม่ได้ขึ้นสนิมเลยนะครับ ใครได้คันนี้ไปแต่คุ้มนะครับ เพราะว่ารถแบบรถเดิมหมดเลยนะครับ ฝาท้ายก็เดิม นะ เนี่ย เม็ดองเม็ดอาร์คตะเข็บพับอะไรต่างๆนะครับ แม็กไลเนอร์ก็เป็นของ Toyota เดิมทั้งคันอยู่แล้ว นะครับ ฝาท้ายซ้ายขวาก็เดิมๆหมดเลยนะครับ มีเม็ดจุดกลมๆอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่ อยากได้รถมือสองนะครับ ที่สภาพดีสวยๆ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ผมเนสเพชรยนต์ นะครับ ยินดีให้บริการเลยเนี่ย เลขไมล์ หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลนะครับ กับรถ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ โฟร์ ดับเบิลยู ดี คันนี้นะ ยังไงตอบโจทย์แน่นอนนะครับ มีดิสล็อก โอ้ น่าใช้งานมาก นะครับ ดูแผงประตูนะครับ เป็นสีดำ ตัวนี้ก็เป็นผ้านะครับ นี่ไม่มีแบบเปื้อนอะไรเลยนะ คือเจ้าของเดิมเขาดูแลดี นะครับ เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบหมดเนี่ย ซีลเดิมมาจิกเข้าไปมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ รถทุกคันก่อนเราซื้อมาขายเราตรวจสภาพมาหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ได้รถไปจากเรานะ การันตีได้เลยนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอน นะครับ กระจกออโต้คนขับ ฝั่งซ้ายเป็นไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก ปุ่มปรับพับกระจกมองข้างนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า พวกรอยสติกเกอร์อะไรพวกเนี้ย ไม่มีถลอกเลยนะครับ เพราะว่ารถแทบไม่ค่อยได้วิ่งอ่ะ แล้วก็จอดในร่มด้วยสีสดมากสีขาว นะครับ พวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายนะครับ เป็นหนังแท้เดิม นะครับ เป็นหนังสามก้านนะ อันนี้ก็ปรับ Entertainment อะไรต่างๆนะครับ ตัวเบาะของคันนี้เขาก็ทำมาใหม่ นะครับ เจ้าของเดิมเขาก็หุ้มมาใหม่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะ ปกติมันจะได้เป็นเบาะผ้านะครับ แต่คันนี้เขาคงแบบ อ่าอยากดูแลง่ายนะครับ ก็เลยไปหุ้มทำเบาะมาเป็นสีดำสีแดง นะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง นะ เบาะด้านหลังในแคปเขาก็ทำมานะ คือมันนั่งสบายมากเลยนะ ที่วางตรงเนี้ย ค่อนข้างสูงเลย รับยันคอเลยนะครับ ใครได้คันนี้ไปคุ้มนะที่ผมบอกอะราคาห้าเก้าห้านะครับ กับรถสภาพแบบนี้นะ สวยๆแบบนี้เลย นะครับ ซอกแคปก็เนี่ยน็อตเดิม นะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะรถที่บริษัทเราการันตีด้วยคุณภาพอยู่แล้วนะ เปิดมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ก็รีบเลยนะครับ อย่าลังเลเลยบริษัทเพชรยนต์เรา มีรถหลายร้อยคันนะครับ เปิดมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับ เดือนหนึ่งขายออกประมาณร้อยกว่าคันนะครับ รถ ทุกคันแบบสวยๆนะครับ บางทีติดจองกลางอากาศอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับโอ้ค่อนข้างแน่นเลย อ่ารถไม่ค่อยได้ถอดไม่ค่อยได้แกะ อันนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมเห็นว่ารถ เราอยู่ในสภาพแบบสวยสุด สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะเพราะว่ารถมันเดิมหมดเลยนะครับ คันนี้หน้าจอนะครับเป็นทัชสกรีนนะครับ ซี ดี DVD ได้ นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้อยู่นะ ตัวแอร์เนี่ยเป็น manual นะครับ เพราะว่ามันเป็นรถใช้งานนะ รถวิ่งลุยป่า บางทีน้ำเนิ้มกระดงกระเด็นอะไรเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย ทุกอย่างเป็นระบบ manual หมดนะครับ ปุ่มฝาปิด power outlet อะไรอยู่ครบ ยู เอส บี อยู่ครบ นะครับ ตรงนี้เป็น diff lock นะครับ เป็นปุ่มที่ สั่งให้ล้อหลังมันทำงานอิสระ กรณีบางทีรถติดหล่ม นะครับ มันก็จะมากับควบคู่กับพวกรถที่เป็นขับสี่ รถขับสี่นะครับ มันจะมีขับสี่แบบ full time นะครับ ขับสี่แบบ แล้วแต่เราอะถ้าเราปรับมันก็จะจะเป็นขับสี่ ถ้าเราไม่ได้ปรับมันก็จะเป็นขับเคลื่อนสองล้อหลังปกติ นะครับ ถ้าเราใช้เกียร์ four ปุ๊บแต่ถ้ารถเกิดติดหล่มหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็กด diff lock ช่วยนะครับ ที่เขาเรียกยิง diff ยิง diff เรากดช่วยเพื่อให้ล้อมันหมุนแยกกันซ้ายและขวา มันจะตะกุยได้ดีกว่านะครับ ถ้าเราไม่ได้กดล้อมันก็จะหมุนพร้อมกันทั้งคู่ล้อล้อด้านหลังนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ เกียร์เป็น manual หก speed นะครับผม รถสวยๆเลยราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับ กับ Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะ สีขาวนะครับ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ มี diff lock นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูห้องโดยสาร เอ้ย ห้อง ห้องเครื่อง ห้องเครื่อง เพราะว่ารถตัวเนี้ยดูเครื่องยนต์อะไรมาต่างๆเดิมหมดนะครับ เขามีแค่ไปทำชุดช่วงล่างมาให้มันประกอบกับว่ามันเป็นรถ ขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับ แต่อื้อหือฝากระโปรง Toyota นี่ต้องบอกเลยว่าหนักมากนะครับสักครู่นะ ดันมือเดียวไม่ไหวครับ เพราะว่ามันหนักมากนะครับ เพราะว่าจะเสริมเหล็กเข้าไปในในตัวในตัวฝานะ มันช่วยซับแรงกระแทกบางทีเราเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะฝาโปร่งเดิมๆนะครับ ท่านผู้ชมดูได้เลยนะครับ ว่ารถบริษัทเราอะเดิมขนาดไหนนะครับ ดูล้วงๆดูได้เลยนะครับ คันนี้ปี สิบเจ็ด นะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มออกได้ทุกอาชีพแน่นอนนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเหนือตกออกใต้ต้องการใช้รถ โฟร์ wheel นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ฝาโปร่งน็อตเดิมนะครับ ฝาเดิม ฝา Toyota นะครับ รถดูไม่ยากนะครับ รถบริษัทเราสวยทุกคันอยู่แล้ว แล้วก็พวกฝาโปร่งน็อตเนิร์ดฝาเดิมอะไรต่างๆเนี่ย ก็ชี้แจงกันให้ชัดเจนหมดทุกจุดนะครับ แคตตาล็อกติดครบนะครับ คันนี้เป็นเครื่องเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ ฝาเดิมเนี่ย ฝาเครื่องไม่มีแกะนะ มันไม่มีรอยไอ้นั่นนะไอ้น้ำยาประเก็นอะไรนะ เราไม่เคยถอดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ารถเราการันตีด้วยคุณภาพอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเยอะมากแต่ส่วนใหญ่บางทีเขาก็ไม่ค่อยได้มาดูรถนะครับ เขาก็ดูจากเนี่ยคลิปเสร็จปุ๊บก็แอดไลน์แล้วก็โทรมาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมนะครับ อยากดูซอกมุมไหนเราก็ถ่ายให้ได้หมดนะครับ เพราะว่าสมัยนี้การซื้อรถมันมันเปลี่ยนไปหลายอย่างนะครับ เขาก็เน้นมาขายทางออนไลน์กันซะเยอะนะครับ แต่ลูกค้าหน้าร้านเราก็มีนะครับ ยิ่งช่วงเสาร์อาทิตย์นี่ก็เยอะเลยนะครับ แผ่นเพจเดิมๆนะครับ ตัวรถนี่ไม่มีสนิมสักสักจุดเลยนะนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ คันนี้สวยมากนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับ หรือลังเลอยู่นะนะครับ คันนี้น่าใช้งานมากนะครับ กับ Toyota Revo นะครับ เป็นตัว e Plus นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีกล้องถอยนะครับ และที่สำคัญคือเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ สวยจริงนะครับ คันนี้น่าใช้สุดๆนะครับ คันนี้ที่จะได้ไปนะครับ ก็จะมีล้อแม็กพร้อมยางสี่ล้อ ถ้าไปเปลี่ยนชุดนี้เองก็เกือบแสนเหมือนกันนะครับ แล้วก็เบาะภายในทำใหม่นะครับ ทั้งเบาะคนขับคนนั่งแล้วก็เบาะในแคปนะครับ แล้วก็ได้โช้คอัพไปสี่ต้นนะครับ คุ้มๆเลยกับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็น Revo ปี สิบเจ็ด สีขาว standard นะครับ เป็นรถที่เป็นเรียกได้ว่า ตอนนี้แทบจะเป็นหนึ่งเดียวในบริษัทแล้ว เพราะว่ารถที่เป็นขับสี่กระบะน่าจะเหลือตัวนี้ตัวเดียวแล้วนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็รีบๆติดต่อเข้ามากันนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับสำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ